Drogba คลิปที่แล้ว คลิปนี้ดีกว่าเยอะ โชว์เข้าไปลูก ฟับ เทพบุตรสุดหล่อกาก้าวิ่งออกมา โอเค เดี๋ยวเลื่อนกล้องตัวเองก่อน นี่ประมาณนี้ 2,000 เหรียญนะครับ ก็ ประมาณ2ตีไป 20,000 แต่คือจริงๆแล้วเติมวันละประมาณ1,000 กว่าบาทแบบ 4-5 วันอะคูณ2เว้ย ถ้าใครคูณนะ ก็คือกิจกรรมที่มันคูณเนี่ยไหนวะ มันมีปะเนี่ย คือเจ้าของ ID น้องอิงเนี่ย เป็นสปอนเซอร์ให้กับ NR Sport Carnival นะครับ เติม10,000เหมือนได้ใช่ มันได้เหรียญเหมือน 20,000 เว้ย แต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยมันจะได้เท่ากับ10,000เดียวเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาลองรับดูก็คือ มันน่าจะได้แค่กล่องเนี้ย2กล่องปะ ถ้าเท่าที่รู้สึกเนี่ยได้กล่องนี้2กล่องเว้ยเนี่ยได้2รอบ ก็เท่ากับเติมเอ้ย อ๋อแล้วก็ได้ถึงแค่ตรงนี้โอเคได้แค่2รอบเพราะว่าเราเสียเงินไปแค่1,090 เหรียญเว้ย โอเค ก็คือเอาง่ายๆนะครับผมจะขอขอบคุณเจ้าของ ID นี้ก่อนอย่างน้องอิงนะครับก็คือขอบคุณมากๆที่ให้มาเปิดนะก็ร่วมๆตีไป 20,000 บาทยังได้อะ โอเคมาฮะ เดี๋ยวดูอ่ะน้องอิงวันนี้เขาต้องการเขาได้ออกได้คุ้มๆใช่ไหม <laughs> ไอคอนสัก4ใบไป 2,000 เหรียญเนี่ยสัก4ใบกำลังสวย เทสไปก่อนเลย10ครั้ง ปึ๊บ ได้มา2ลูกบอล อ๋อแผ่น อ๋อใช่1เหรียญโอเค โอเคเวล2ละ อ่ะ หลายต่อครับหลายต่อ ผมมีเป็นชื่อฟรีพอดีรอจบทัวร์ก่อน เฮ้ย เชี่ยได้เฉยช่องที่3เอง เชี่ยได้เฉยมาแล้ว1ใบนะครับ สวยงามมาก แล้วก็หมดไป420เหรียญนะครับถือว่าคุ้มอยู่ ในใบแรกเอ้ยเดี๋ยวเราเลือกก่อนได้ไหมอ่ะ เราเลือกยังไงอ่ะอ๋อต้องกดใช้ก่อนปะ น้องอิงอยู่ไหมครับน้องอิง คือน้องอิงจะเอากองหน้ากองกลางหรือว่าจะเอาธรรมดาครับแล้วแต่เลยครับบอกเหรองั้นพี่เอาใบธรรมดาแล้วกันพี่ว่าไอ้กองหน้ากับกองกลางนี่แม่ง เสี่ยงอยู่
Nope.
เผื่อได้กองหลังเผื่อไปเปิดได้เฟยนานเผื่อเปิดได้โซแคมเบลแบบที่พี่เปิดได้ถือว่าเอาอยู่เอาไปธรรมดาแล้วกัน โอ้โหผิดช่อง ฮึบ มา2ใบ ใบหน้ากูเลือกกองหน้ากองกลางแล้วมันดูถูกโฉลกว่ะไอคอนกี่ใบแล้วพี่ตอนนี้เหรอ2ใบครับ
Nope.
เน้นเงินในเกมเน้นเงินในเกม แม่งได้ยากชิบหาย มาเราขอใช้นี่แล้วกัน กองหน้ากองกลางแล้วกันดวงดีอยู่ หรือเปล่า ว่าเดี๋ยวน้องอิงคงได้ต้องเติมเพิ่มอ่ะกูดูจากทรงละ ตอนแรกไอคอนแม่งดูออกง่ายง่าย400เหรียญได้แล้วใบหนึ่ง โอ้โหพอใบที่2หมดไปจะ1,000เหรียญแล้วแม่งยังไม่ได้เลย <laughs> อันนี้ใบที่3ปิดฉากด้วย100ครั้งแล้วกัน A10 ปีไว้บวก8 OP มากครับก็บางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบแล้วแต่คนมา100ครั้ง3อันนี้เหอะ3ลูกเหอะเนี่ย ชื่ออะไรอ่ะ ผู้บอลอยู่ไหนอ่ะเอ้า โอเค ดูเงินในเกมกันหน่อยนะครับตอนแรกมี 7,000M ครับตีไปง่ายๆ อ่ะมาทั้งหมดก็ได้มา 45,000M ทำไมมันเหมือนตอนผมเติม 10,000 เลยวะ คือกิจกรรมเนี้ยผมเติมไป 10,000 ไว้ ID หลักผมอะ ID FaZeTDKeane ธรรมดาอะ เติมไป 10,000 ได้มา 36,000M 1,000 เหรียญเองนะ ได้มา 36,000 เฮ้ยวันนี้วันสุดท้ายแล้วเขาเติมแบบคูณ2ด้วย เติมไป 10,000 เท่าผมเลยแต่ว่าได้เหรียญมา 2,000 เหรียญเยอะกว่าผม2เท่าอะตอนนั้นผมได้ 36,000M เว้ย M ล้วนอะเอ้ยอันนี้ได้ 45,000 หรือว่าเหรียญมันเก๊วะยาคูณ2ไม่ให้เหี้ย ไม่รู้แต่ว่าการ์ดก็น่าจะโอเคอยู่แต่ตำนานเนี่ยมีแค่2ใบ เอางี้เราเปิดด้วยนี้ก่อนเลยครับลุ้นบวก8บวก7ฮอตก็ได้เอา ขอลั่นๆเฮ้ยเดี๋ยวย้ายกล้องกลับที่เดิมก่อนเดี๋ยวคนดูงงว่าให้ดูอะไร กลับที่เดิม เดี๋ยว นี่ผมขอแค่5ช่องเนี้ย จะได้ไหมฮอตบวก7ไป กูบอกไม่เอาไม่เอาแม่ง ใบนี้ต้องไปลุ้นตัวอะไรเนี่ยคิตโน่เหี้ย อะไรของมึงวะ บอกไม่เอาไม่เอามาจอเล็กบ้างดิ เอาแบบจอเล็กที่สุด ได้อยู่ COC นี่ได้อยู่ ฟันดงฟันไดคริสเตียโนเมสซี่ โอ้ยอยากจะบ้าตาย ไม่เคยมีดวงได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ อย่าเพิ่งท้อ วัดกันที่ข้างใน แป๊บนึงนะ top 100ก่อนลั่น สวัสดีครับนันทวัฒน์สวัสดีทุกคนครับใครมาบอกแล้วก็แชร์ stream ไปด้วยนะครับ หลบตัวแพงเก่งเกินเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบาเบาเบาเราเก็บพลังไว้ตอนไอคอนดิวะ ปลอบใจตัวเองเข้าไปปลอบใจตัวเองเข้าไว้ ตัวบนบนออกหน่อยเฮ้ยเฮีย แดกแกบได้เฮีย โอ้โหบนสุดๆแม่งบนสุดๆ โอ้ยสด เบอร์อะไรวะเฮ้ยเก้าเหรอ เอ้ยเท่าไหร่เออได้หน่อยได้หน่อยเฮีย ได้ลุ้นหน่อยแค่ 6,000 เนี่ยไม่งั้นแม่งหัวร้อนเลย วอร์มมือวอร์มมือเริ่มอันนี้เริ่ม เครียดจริงละ มันล็อกเปล่าวะพี่ที่พี่เปิดได้ผมก็เปิดได้วันนี้ใช่เหรอเองก็เปิดได้ตัวพวกนี้เลยเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทีมงานเฮ้ย เดี๋ยวอย่าแกล้งกันดิครับทีมงาน GM ไม่พี่ไม่เปิดได้เหมือนเองหรอกเองดูใบนี้ไว้ ของจริงเลย 10,000 M ขึ้น โอ้โหเบอร์ <laughs> กูเห็นเบอร์ โอ้โห 1,000 M ศูนย์ตกไปตัวหนึ่ง เฮ้ยเบอร์9เชี่ยวะเนาะ เอดินเชโก้ 3,000 ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ กูไม่รู้จะเปิดไปไหนต่อเลยตอนนี้มืดสนิทมาเปิดไอคอนละไอ้บวก8นี้ไว้ปิดท้ายเอ้ยเปิดนี้ก่อนอันนี้ก่อนอันนี้มันเฉยๆเว้ย ชิมลางเปิดบวก8ก่อนครับใบแรกโอ้โหเหี้ย ยิ่งเปิดยิ่งทำให้กูดูแย่ตกทุกวันนี้ ชีวิต ยิ่งเปิดยิ่งดูแย่เฮีย เอาหน่อยลูกเมาส์ไร้สายกู เปิดบนมือตัวเอง โอ้ยเฮีย
Nope.
ไปมึงไม่ต้องไร้สายละเฮียเมาส์ ไปเสียบสายเลย ขายไหมเดี๋ยวคงขายแหละเพราะว่าขายออกเว้ยเป็นโกอะ หนึบโคตรหนึบบอกเลยว่าโคตรหนึบ เหนียวมากดูพลังเลยนะ โอ้ ทำใจลึกไว้หายใจลึกไว้ การตำนานคือเอาสุดๆ ถ้าโกยพี่ต่ำกว่านี้ใช่ใช่คือถ้ามันเป็นพวกแบบน้อยกว่านี้ แม่งเก่งอยู่ คือถ้าแม่งแย่อีกทั้งหมดเนี่ย ปิดสำนักละปีนี้อีก2 เดือนที่เหลือกูจะไม่เปิดให้ใครละ เสียหมดทำเขาเจ๊งเละเทะหมดเปิดของตัวเองพอเจ๊งคนเดียว แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ปีหน้าปีหน้าน่าดวงดีขึ้นปีนี้นี่ใช้ดวงไปหมดแล้ว Drogba คลิปที่แล้วคลิปนี้ ดีกว่าเยอะโชว์เข้าไปลูกฟับ เทพบุตรสุดหล่อกาก้าวิ่งออกมา เฮ้ย ได้อยู่ปะ แพ้วะเดี๋ยวนี้ เอ้ยเอาว่ะเอาว่ะโอเคโอเคโอเค แต่ก็ไม่ได้ลั่นมากแต่ก็ถือว่ามาประคองสถานการณ์ในตอนนี้ <laughs> ได้ดีพอสมควร 20,000ใช้ได้อยู่โอเคโอเค ถือว่าแบบ โอ้โหตอนแรกมีสิทธิ์โรนัลดินโญ่ Drogba ยูเซได้หมดนะผิวเข้มๆแบบเนี้ยเวียล่าแต่ว่าเป็นเสียงก็ยัง ไม่แย่เท่าไหร่แต่สวยอยู่แหละถือว่าสวยเลย ไอคอนนี่คือเราช่วงนี้ top form อยู่กับไอคอน ล่าสุดก็แคมเบลกับ Drogba แต่นับแคมเบลตัวเดียวพอ Drogba มาในนี่ Drogba มัน top 10ไม่นับ โชว์ไปใบนี้ โอ้แต่ใบนี้นี่หลบยากอยู่นะ แม่งมีทั้ง เยอะไปหมด พวกเหล่าทวยเทพทั้งหลาย ยังเหลือ COC บวก8อยู่นะครับบอกเลยว่า คุ้ม พอเสียบสายแล้วไงเมาส์ดีขึ้นไร้สายมันไม่ไหวว่ะ บอกเลยว่าอันนี้คือของจริง เสียบสายเมาส์ปุ๊บ โอ้โหมา 5,000นี่คือหนักอยู่แต่ยังดีกว่า1,000 2-3,000 โอ้ อะไรวะ มา ทิ้งท้ายของจริงที่สุดฝากตีเนเวทขึ้น6ให้หน่อยโอ้โห ยังอยากจะอยู่กับความหายนะไม่พอ <laughs> ยังให้ผมให้พี่ตีบวกอีก มาดิ ขอมาจัดไปก่อนเปิด COC เขาบอกว่า เจ้าของ ID น้องอิงบอกว่าฝากบวก6สงสัย กูจะได้เปิดอีกไหมเนี่ย ID นี้ เขาอุตส่าห์ให้มา รอบหน้าจะมีอีกไหม ติดเถอะในเวทรอบหน้าจะได้มีคลิปมีอะไรลง YouTube หน่อยเว้ย ช่วงนี้ยิ่งไม่ค่อยมีคลิปลง YouTube แต่บวก6นี่แล้วก็สูตรมันมีอยู่เว้ย ฟันได COC ตามผมเอ้ยอยากได้ว่ะอยากเปิดได้อยู่สวัสดฟันไดอะ เก่งปะวะปิ๊ง มันไม่มี power header มันโหม่งเก่งไหม เองเล่นอะที่เองเล่นอะเก่งวะฟันได COC อะแล้วนึงเดี๋ยวพี่บวก6ก่อน ของชัวร์ไว้ของชัวร์ ไม่ไง โอ้ยแสดงว่าเดี๋ยวได้เล่นเดี๋ยวได้เปิดต่อครับอย่างนี้ต้องได้เปิดต่อละ อะไรอะไรนันทวัฒน์ละเองบอกว่าบอกเลยหลังจากวันนี้ไม่ได้แตะอีกเลยนี่ไง นี่ไง การบวก6คือแบบว่ามีเชิง เรียกว่าใช้เชิง กำลังเข้าข้อว่ะการเปิด สัก10,000 M 20,000 M อ่ะ กดบนมือพอแล้วกดบนมือนี่เละเทะ กดบนมือ พี่เต๋าสวัสดีพี่เต๋าด้วยพี่โดมาโดมาดิพี่โอ้โหโดอะโด
There's one they fear. In their tongue, he is Dovahkiin, Dragonborn.
มึงใครเนี่ยเฮีย